นท้อง <laughs> พันธมุก ตัดเลย โอ้โอ้โอ้ รวยแม่ง แล้วหมามันก็ไม่ได้จะยอมนะ วิ่งไม่ทันแน่มึงอ่ะ ไข่ใหญ่มากเลยแล้วถ้าเขากินไข่มันต้องหายไปอ่ะ มันเริ่มฉี่แล้วต้องทำใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติดตัวเมีย มันจะไปติดสาวไง
หาพ่อแม่หาพ่อนะ
<laughs> ขาสั้นรวมผ้านะคะผู้ชายนะพี่จ๋า เปอร์เซ็นต์เปิ้ลเสียคิดให้10%เด้อมา รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ อ่ะโห ตัวแรกก็แบบรีวายคาโก้แล้วว่า 3,500 เอง
ไปลูก
<laughs> ไอ้รวยรวย
กีฬาลายพรางสวยมากตัวนี้
เห็นแล้วต้องคานเข่าเลยนะอ้วน
ทานข่าวไปไหนวะ
พรางไงพราง
อือหือมุกอะไรฟังไม่เข้าใจ
ทหารไง
อ๋อ โอ้นาวีคาโก
รับเลยป้าติโถพี่ทัศน์
พี่ทัศน์
จัดไป3ลูกไงวันนี้ถูกหวยไงจัดไปหนักๆเอาไปต่อทุน
พี่รวยรวยเลยอ่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเลยคาโก้อีกแล้วจ้ะ
Welcome
นี่ กีฬา เนี่ยคาโก้เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยววันหลังนะกูอ่ะจะเอาคลิปกล้องวงจรปิดอ่ะ
ไป
เอาไปลงเพจ ไล่ลูกค้าเข้ามาดู
นี่จริงนะ โอ้ยตัวนี้สวยลายดอก คาโก้อีกแล้วพี่โอ้โห8กระเป๋า9กระเป๋าซ่อนเงินเมีย
มาไม่ทันโอ้ยเอากระสอบใหม่ไปเลยคุณพี่
เออ
รีวิวสาวอวบขึ้นห้างเหลือ5ลูก พี่พรพันธ์ เหลือ5ลูกเองอ่ะคอตตอนขึ้นห้างอ่ะ รีวิวเอวยืดบ้าง เอวยืด
เอวยืดอะไรอ่ะ
เอวยืดอะไรคุณพี่ยีนหรือผ้า
ยีนเหรอหรือผ้า
รุ่นนี้เหรอคะ 3,500 ค่ะคุณพี่มันเป็นผู้ชายล้วนนะมันเลยแพงนะคะไปแยกทำราคาเอาเด้อ
อีกพี่
Quiksilver ถ้าตัวไหนเปื้อนนะก็เอาไปซักนะคะ โอ้โห แล้วนี่วอลคอมอีกแล้ว อุ้ยไปสวยเด้อ
คาโก้อีกแล้ว
กางเกง cotton เอวยืดมีป้ายส้มอยู่คุณพี่ทักขอดูรีวิวได้นะคะใครรีวิวไปแล้วนะ 2,900 นะจ๊ะ
เพิ่งจะรีวิว พี่ บางคนไม่เห็นรีวิวนะ บางพี่บางคนก็ไม่เห็นใช่มันไม่เห็น
มันไม่แจ้งเตือนเนาะ
บางคนไม่เห็นพี่ทัศน์ก็ไม่เห็นใช่ไหมพี่ทัศน์
มันปิดการมองเห็นเยอะอ่ะพี่แล้วถ้าใครยิ่งแบบไม่ได้กดไลค์หรือแบบมีส่วนร่วมนะยิ่งไม่เห็นเลยอ่ะ เวลาเรารีวิวอ่ะคุณพี่ จะแบบเห็นช้า
อุ
บางทีแบบ 2-3 วันเพิ่งเห็นน่ะปาตากุเนีย
้ ย ปลาตา ปลาตานะไม่ใช่ตาปลานะ
ฟังดีๆเด้อ ไม่ค่อยเจอนานแล้วลูกค้าเล่นเยอะด้วยอีปาตาเนี่ย
ดูคลิปกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราได้ทำคลิป
ด็อกเกอร์ค่ะ
ไปหาหมอไหม
ต่อไปด้วยนะคะ วิธีการก็คือ เข้าไปที่ Channel The Inner Studio กด
ใครไปหาหมอวะ
ทะเลไง
เป็นอะไร
แต่ติดคอไม่รู้ โอ้ย เซิร์ฟ
ลีค่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะ
อะไรติดคอไม่รู้ ช่วยไหม
คุณดูก็ไม่สบายหาลากเอ้ย
นี่
แชป เดี๋ยวนี้ Facebook ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะพี่แบบ เข้ามาดูเป็นช่วงเวลาไหม ตอนเช้าก็จะ 11:30 นเป็นต้นไปเนาะ ต้องจุดธูปบอกถึงจะกดแจ้งมา <laughs> ตายแล้วพี่ทัศน์ต้องไปบอกพี่มาร์คแล้วแหละ
Quiksilver จริงพี่บางคนก็ไม่เห็นรีวิว อุ้ยไนกี้นี่
เอาเหรอ เอาลืมบอกไนกี้ตัวนี้เป็นเซิร์ฟนะคะ
ไนกี้แล้วตัวนี้ปัก NY นะคะกีฬา
แล้วรอบเย็นน่ะเราจะรีวิวช่วงประมาณ 4:30 นเป็นต้นไปพี่เข้ามาดูได้นะคะ ไนกี้ F แล้ว F แล้ว นี่ไม่ต้องยีไลท์เย็บเลย
ไม่ ไม่ยีโอ้โหไม่ยี ใส่กระสอบเลยไม่ยี อย่างวะ
ไนกี้
งงนี่งงถูกหวยไหมถูกหวยเปล่าวันนี้
อารมณ์ไม่ดีเนี่ยถูกไหมล่ะ
รถแดง กี่พันกี่พันกี่พัน
โดนกี่บาท
โดนไปกี่พัน
โอนนาวีคาโก้
โดนไปกี่พันไม่โดนกี่พัน
แก๊ป
แน่นอนข้างว่าคนละ20,000ใช่ไหม
กี่ตัวเหรอคะ45โลพี่140ตัวบวกลบหรือ130นะคะบวกไม่เนอะ
แรงเลอร์
ตายแล้วตบมือพี่ทักกัน4กระสอบแล้วนี่4กระสอบแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เกงวอร์มดอกไม้นะวอร์มดอกไม้2แล้วก็รุ่นนี้อีก2รีวิวโอ้โห ให้ mini heart ก่อนเปล่าอยากโชว์แหวนเนี่ย450 บาท
ที่โชว์นี่ไม่ได้ว่าโชว์ว่าของแท้เลยนะ450 บาท
450 บาทไม่มีใครใส่ได้เลยพี่แบบเขาบอกว่าไซส์เด็ก
แชมเปี้ยน
<laughs> แล้วเราใส่ได้แก รีบอก
ใช่ ใช่เหรอถูกหวยเหรอ Happy Birthday ถูกหวย Happy Birthday ยิ้มยิ้มแบบนี้แปลว่าถูกได้เลยว้าว
เฮ้ยสั่งอะไรมากินด้วยนี่
ปะเนี่ย
เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
อาดิดาส
คนละ20,000มายืมจ้างนะ
ถูกเท่าไหร่นะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาให้คนละ20,000เขาถูกวันที่หนึ่ง
โอ้
ใคร
ย
ไม่มายืมจ้างคนละ20,000
เอาไม่ยืมไม่ถ้าไม่ถูกก็ยืมตังค์คนละ20,000
<laughs> อะไรวะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งพี่เมฆไม่ยืนอยู่ตรงนี้หรอก
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบอกเขาให้คนละ20,000แต่ถ้าไม่ถูกเขายืมคนละ20,000
โอ้โห อุ้ยเป็นกรรม
ถูกเงินก็ไปเดโกโลละมั้งไม่มาที่นี่แล้ว
ถ้าเขาถูก
พรุ่งนี้
เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะไปขึ้นเงินเหรอ
กูได้ยินเขาบอกว่าถ้าวันนี้ถูกหวยพรุ่งนี้เขาจะหยุดงาน
เนอกูก็หยุดนะถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งกู
อันเดอร์
จะรีบไปขึ้นเงิน
กลัวหายเหรอต้องเลียวไว้นะ
กลัวโดนปล้น โดนปล้นโดนฆ่า
แก๊ป
พรุ่งนี้พี่เจนอยากกินอะไรเขาว่า
ฮะ
Happy birthday อ่ะ
เออ
เจนอ่ะ
พี่เจนปีละรอบปีละรอบดูพี่แม่น่ะ
โอ้ คนละเรื่องแล้วคนละดาวอ่ะ ยังไม่ได้ซื้อเลย Happy Birthday ได้ไงอ่ะ
โกโลน่ะใหญ่ที่ไปแล้วพวกนี้
อาดิดาส ต้องออกสำเนียงด้วย
Under ใครจะสั่งได้เลยนะพี่เหลือไม่เยอะแล้วนะ
เหลือกี่ลูกอะไรรุ่นนี้เหลือกี่ลูก
ถึงไหม
13
13 ลูกรวมรีวิวอ่ะ
เหลือ12แล้วเนี่ย Quicksilver
เหลือ11พี่ทัศน์เอาลูกใหม่เพิ่มอีก1นะคะ11กระสอบสุดท้ายนะคะใครจะสั่งมาเด้อ
Under
โสดอี หลี บ่แม่นเศรษฐี
คนที่ไหนเนี่ย
กูร้องเพลง
Quiksilver
ลูกค้าออกไปหมดยังวะ
Quiksilver นี่
ป้ายเขียวกับส้มแตกต่างกันตรงไหนมันคนละบริษัทอะแต่คือมันเป็นแบบบริษัทพี่น้องอะ
Everlast
พี่มันก็เหมือนเครือเดียวกันอะ เออ จริงๆทุกอย่างนะเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยอเมริกันค่ะตัวนี้
Gap ค่ะ
Dockers รวมยอดแจ้ง inbox มาด้วยนะครับจะได้ตังค์ได้พี่ใจเย็นๆเดี๋ยวรวมยอดให้สัก10ลูก
อเมริกัน เดี๋ยวใจรวมเกินให้
เออ ข้อหาอิจฉาถูกทุกงวดอยู่นั่นแหละ
American Eagle อีกแล้ว
ข้อหาอิจฉานะพี่ทัศน์
Gap เขาถึงบอกไง คนจะถูกอ่ะ ยังไงก็ถูก คนไม่ถูกซื้อไงไม่ถูก Wrangler นี่
Original อะไรวะ
Wrangler
แรงเหรอ มันอยู่ที่ดวงเนาะพี่ทุกอย่างนะอยู่ที่ดวง
นี่ดูอย่างพี่เมฆเป็นตัวอย่างไง
สรุปเบนซ์สรุปพี่เมฆถูกหรือไม่ถูก
พรุ่งนี้เลี้ยงเหรอ พรุ่งนี้เลี้ยงเหรอ
American Eagle
พรุ่งนี้ happy birthday ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ Happy Birthday ทุกเดือนเลยกูละงงแชป
ทุกวันเลย
ทุกวันอะไรวะ Happy Birthday เลยทุกวันวะ
เออ happy birthday พี่เมฆ
Quiksilver Happy Birthday จริงปะเนี่ยจะได้ซื้อเค้กมาให้
กูเห็นเขาเกิดทุกวันเลยมึงเอาซื้อทุกวันนะ
เซอร์ไพรส์ไงกูเห็นนะเขาทำคลิปเซอร์ไพรส์พนักงานอะ แกล้งแบบไล่ออก
กระดุมเอน่ะนะ
อย่านะแกล้งเขาไม่ได้นะบอกให้
นี่ใจร้องไห้นะ
ไม่ได้นะคนนี้แกล้งไม่ได้นะ
ของขึ้นนะเว้ย
ไม่รู้เรื่องเลยไปจริงนะเรียก ไม่หันด้วยนะไม่รู้เรื่องไง
เขาเอาซองขาวให้ไงแบบแกล้งๆอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เซอร์ไพรส์ birthday
ได้นะคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่รู้เรื่องนะไปจริงนะ
แล้วพนักงานทุกคนก็แบบเอาเค้กเข้ามาอย่างนี้
ได้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ยกไปคนหนึ่ง
พี่เมย์กูร้องไห้
ยกไปคนหนึ่งคนนี้ไม่
The North Face
Wrangler Cargo อีกแล้วคุณพี่
เผลอๆเซอร์ไพรส์นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะนี่ไม่ได้
เนี่ยจริงๆแบบแค่กระเป๋าข้าง
เยอะแล้ว
ก็เยอะ เออนี่จริงๆ
Dockers
เนี่ยเลยพี่กระเป๋าข้างอย่างเงี้ย บอกเลยนะขายของมา
Nautica
กี่ปีวะเนี่ย888ปีนะพี่ไม่มีป้ายไหนที่ทำชายล้วนนะมีแค่ป้ายเขียวกับป้ายส้มนะคะ มีสองป้ายจริงๆที่ทำ
อเมริกัน
เล่ นะคะ
ไอ้บ้า ไอ้เจมส์ไอ้บ้า หิ้วรองเท้าสามคู่สี่คู่เหี้ยบนรถมีเป็นร้อยเลยเหี้ย
ดิกกี้อุ้ย อะ
โคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบียใครจะสั่งได้เลยนะพี่เหลือ11ลูกแล้วนะคะขาสั้นรวมผ้าชายล้วนนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียนะเปอร์เซ็นต์เสียคิดให้เลย 10% นะคะพี่ บวกลบเอาเด้อแล้วแต่กระสอบนะคะสั่งได้เลยจ้า